สวัสดีครับ มาจากไหนสัมภาษณ์ก่อน
มาจากสระขวัญนี่แหละครับ
สระขวัญสระแก้วสระขวัญบ้านเฮานี่เอง
ครับผม
<laughs> เอารถที่ไหน เก๋งกระบะ SUV Fortuner Pajero MU-X
มาเบิ่งสี่ประตู
อ๋อ <laughs> สี่ประตูนี่เท่าแลมโบนี่จะเห็นบ่เนี่ย
มันบ่ผ่านที่
มันบ่ผ่านเป็นยังไงมันแพงโพดหรือจังไหน
<laughs> บ่ผ่านปั่นบ่ผ่าน
เจ้าจะเอาไว้เท่าไหร่
เอาจัก8-9 พันนี่นะ
8-9 พันนวาหลอกนวาล่าดิ
นั่น
นะ
ผู้มันเสียวมันบ่ชอบนวรา
โอ้บ่มักนวาล่าอีกเอา
มัน อีซูเนาะ
อีซูอีซูอีซูก็มีปี16 17ได้อยู่ได้อะอยู่ทางไหนเลยฮะ
ไปเบิ่งแล้วเจ้าก็จะพาไปเบิ่งทั้งปี
อ๋อไปเบิ่งพูดไปเบิ่งมุมพุ่นแล้ว
ครับผม
เออเอาได้ได้มันต้องได้ละมา
เออมันมาแล้ว
รถมันหลายวันนี้มันบ่ได้เป็นหนี้จังไหน <laughs> แม่นบ่
แม่นครับ
แล้วจะให้เสียเที่ยวแม่นบ่
ครับ
นะเฮ็ดอาชีพมันอยู่นี่
ก็ทำไรทำมานี่แหละ
อ๋อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะปลูกอหย่างอยู่ข้าวอย่างเดียวเลยบ่
เขาอ้อยแน่ครับ
อ้อยจากให้
ยูค่าอ้อยอยู่20กว่าไร่
20กว่าไร่อยู่ค่ะ
ยูค่ากับ20กว่าไร่
ปัดโถนี่มัน50ไร่แล้วเลยนะ <laughs> นี่โมเมนต์เกษตรกรแล้วมันเศรษฐีสะขวัญแล้ว
บ่ได้อยู่ ยังบ่ทันถึงยังบ่ทันถึง
เหรอ
ยังบ่ทันถึงครับ
โอเคครับ ขอบคุณพี่ชายมากเดี๋ยวดูรถตามสบายเด้อ
ครับครับครับ ขอบคุณครับ
นะเปิดให้บริการทุกมื้อครับนะอยู่ตรงFC คือเก่า <laughs> เบิ่งทุกมื้อ <laughs> เปิดให้บริการทุกมื้อนะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะครับนะซื้อรถยนต์แถมมอไซค์จะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองมาหาไอเสมครับนะทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านอ่ะนะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว